นะครับ กับดาวสรุปชัยนะ เป็นที่ใช้คีย์เวิร์ดก็ว่าก่อนคืนหมาหอนก็วันที่ 11 เราจะมีเลือกตั้งนะ นายก อบต. สมาชิก อบต. นะ ก็เลยใส่คอนเซ็ปต์นี้ครับ ก็เงียบๆ ครับ บ่มีหยังครับ อาจจะไม่เห็นกับตา แต่เราก็มันมีทุกครั้ง แต่เราไม่เห็นแล้วก็จับไม่ได้ ก็พูดไม่ได้ จะมีความผิดหรือปรักปรำไผผู้ใดผู้หนึ่งนะ ตอนนี้ก็คืนหมาหอน มันบ่หอนก็บ่ฮู้ แต่เขาให้ยังไม่ฮู้ครับ แต่ว่าตอนนี้ที่ฮู้ข่าวทางบ้าน บางบ้านนะครับ ก็เริ่มมีลูกหลานพ่อแม่พี่น้องก็ลงมาเลือกตั้งสมาชิกซอยกันนะครับ ผู้อยู่กรุงเทพฯ ผู้อยู่นี่ก็ลงมาซอยกันนะครับ ซอยพี่ซอยน้อง พี่น้องไผหลายก็พี่น้องนั้นได้ พี่น้องน้อยๆ ก็เบิ่งเอานะ อยู่กับพี่กับน้องครับนะ ว่าซอยๆ กันนะ ในบางหม่องบางหมู่บ้านก็มีสมาชิกแค่ผู้เดียว แต่บ่มีคู่แข่งนะครับ บางหม่องก็มีสองมีสามนะ ก็แล้วแต่นะครับ ของทุกอย่างมีการแข่งขัน ไม่ว่าจะการเมือง ไม่ว่าจะธุรกิจ เฮ็ดหยังมีการแข่งขันหมดนะครับผม บ่มีอิหยังที่โดดเดี่ยวนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางเข้าเมืองนะครับ เข้าเมือง เข้าตัวเมืองศรีสะเกษนะครับ นะ อยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ กี่ล้านคนดูแล้วนี่
4 ล้าน
4 ล้านคนดู โอ้ ขอบคุณ 4 ล้านคนดูที่เข้ามาชมนะครับ กำลังเดินทางกลับจากศรีสะเกษนะครับ มาจากทางน้ำเกลี้ยงนะครับ มาส่งลูกชายนะครับ ส่งลูกชายแล้วเดินทางกลับนะ เพราะว่าพรุ่งนี้นะ มีภารกิจนะที่ต้องเฮ็ดนะ ภารกิจที่ต้องเฮ็ดนะครับ ก็เลยต้องเดินทางเข้าเมืองนะ ไปๆ มาๆ นะครับผม ตอนนี้แต่ส่วนมากก็บ่ค่อยได้ไลฟ์ตอนคืนยามใดนะครับนะ ก็เลยเพิ่งมาไลฟ์มื้อนี้ยามคืนนะ ส่วนมากก็ไปไลฟ์แนวอื่นนะครับ ก็อย่างเบิ่งนะ FC นะ ผู้สนับสนุนนะ ว่าสิเบิ่งได้ส่ำใดนะครับ ก็อีกประมาณ 5 กิโลนะ ก็จะเข้าถึงบ้านนะครับ ก็ไฟนะครับ การไปใช้สิทธิ์เด้อครับนะ ตอนนี้ก็ถึงก็เรียนบ้านอะไรบ้าน รถทัวร์ รถทัวร์จอดอย่างนี้ รถ อ๋อ บ้านโมง โอ้ มารับไปเนอะ รถทัวร์ หน่วยงานไหนเนาะไปเที่ยว ตอนนี้กำลังเข้าเขตเทศบาลเมืองศรีสะเกษ เขตเทศบาลนะ เดี๋ยวหมอเว้าเรื่องเลือกตั้งมัน
นี่เทศบาลหลวงโพนข่าเลย
โอ้ โพนข่าว่าคือเข้าเขตเทศบาล เป็น อบต. อยู่ การเลือกตั้งมันเปลี่ยนไปหลายนะตามยุคตามสมัยนะ แต่ก่อนก็จะมีเลือกตั้งอันดับแรกคือผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็มีเลือกตั้งกำนันนะกำนันก็หายไปแล้ว แล้วก็มีเลือกตั้งสมาชิกอบตยังอยู่ แล้วก็มีเลือกตั้งสจสจยังมีอยู่ แล้วก็เลือกตั้งสสสสจะมีอยู่ แล้วก็เลือกตั้งสวสวหายไปแล้ว หายไปสองอย่างคือสวกับกำนันนะหายไปสองอย่างนะครับแต่ปีหนึ่ง2 ปีเลือกตั้งหกเทื่อนี่เอ้ยผู้ใหญ่บ้านเมืองครับเลย เลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน เลือกตั้งย่ำไหนกับท้องถิ่นก็ส่วนมากอะพี่น้องพิจกันนะครับเกือบทุกบ้านนะครับเกือบทุกบ้านเกือบทุกบ้านพิจกัน
ผู้ใหญ่บ้านคือกัน
กับผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านกับพิจิกันอีก
ผู้ใหญ่บ้านกับพิษอบตกับพิษนะอันสจบางเทื่อกับพิษน้ำนะมันหัวคะแนนนะจักสิว่าไผสสกับ
เหลือศูนย์เหลือศูนย์
ฮะ
เหลือศูนย์คนดูแล้ว
ก็มันปิดไปตอนนั้นเด็ดนี่รถไม่มีไฟไม่กล้าขี่อยู่เนาะเจ้ากระดาษเนาะอันตรายมากเลย นี่แล้วอุบัติเหตุโอ้ไปไปพ่อใหญ่เอ้ยอันตรายมากเลย ตอนนี้กำลังเข้าสู่เขตเทศบาลเมืองศรีสะเกษไปทางคุณเอฟทางที่ไหนไปทางนี้ออกนี่คนนี้ออกทางออกไป
ตรงไปดี
เออตรงไปเลยตรงไปเลยไปให้มันมืดแถมไฟพอแจ้งอีกต่างหากนะ
บ่าวแอบ่าวแอบ่าวแอทักทาย
โอ้บ่าวแอขอบคุณครับ สวัสดีครับผมบ่าวแอนานๆผมได้ขึ้นเด้อขึ้นไปพุ่มมันนี่ชาแนลขึ้นที
บ่าวแอเมืองร้อยเกิดร้อยเอ็ด
กันเวรไล่เถื่อนี่ไปผมสิพานักเรียนไปเที่ยวร้อยเอ็ดอยู่ครับนี่ไปหอโหวดอยู่นี่ไปเมืองหอโหวดเห็นเขาโหนสลิงลงกันนี่บ่กล้าโหนอยู่นี่โหนสลิงลงอหยังนั่นมีคนบ่นะมีคนอยู่
มีคน
เออเปิดไฟ
รถอีหยัง
รถขนส่งก็พนักงานอะไรเขาน้องก็เล่นโทรศัพท์
อ๋อ15ดวงตา
โอ้สุดยอดสุดยอด
หลายก็ข่อยอีก
ตอนนี้กำลังเดินทางเข้าเมืองเพราะอีกชั้นหนึ่งมันอันนี้นะครับ ว่าจะไปเที่ยวร้อยเอ็ดไปเที่ยวหอโหวดนะครับ เมืองร้อยเอ็ดแล้วก็ไปอะไรศูนย์วิทยาศาสตร์นะพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะเมืองร้อยเกินเออบ่าวแอดจะไปเที่ยวจะอยู่อำเภอไหนบ่าวแอดอยู่อำเภอไหนเขาความก็อยู่ร้อยเอ็ดแต่อยู่เสลภูมิ
นั่งในตู้คือสิเป็นตา หนาว อุ่น อุ่น
อุ่น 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 ชมบรรยากาศนำกันครับ ชมบรรยากาศนำกัน
โอ้ย 29 แล้วเว้ย
นะ ชมบรรยากาศนำกันนะครับผม
เพิ่นก็นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ คือสิบ่หนาว อุ่น
สามคน เด็กน้อย มีเด็กน้อย มีเด็กน้อยผู้หนึ่งผู้ชายเนี่ยมึง เห็นอยู่ข้างในอะ
ธนาพาเพลิน
โอ้ ธนาพาเพลินครับ ขอบคุณครับ ธนาพาเพลิน ช่วงนี้บ่ได้ไปแวะเลยครับ ธนาพาเพลินนี่เพิ่นมักแต่งเพลง ฮ้องเพลง ของเพลง ธนาพาเพลิน แต่งเพลงเจ้าของ ฮ้องเจ้าของ ผู้มีความสามารถ ยาวๆ ไป ยุคสังคมก้มหน้าครับ เข้าในตู้รถอบอุ่น เล่นโทรศัพท์สบายเวลา ตอนนี้อยู่เมืองศรีสะเกษครับ เมืองศรีสะเกษก็ได้ใช้ไฟประดับแสงสีหยัง เพราะว่ามันบ่มีเทศกาล เป็นเทศกาลนะครับ มันหมดเทศกาลปีใหม่ไปแล้วนะครับ เขาก็ได้ประดับประดา แต่บางจังหวัดนี่ เข้ามาในตัวจังหวัดนี่ เขาจะประดับประดาไฟ
เดินทางไปไสน้อ
สวยงาม
เดินทางไปไสน้อ บ่าวแอดถาม
อ๋อ เดินทางเข้าเมืองนะครับ เข้าไปบ้านนะครับ บ้านพักนี่ครับผม พอดีมาจากต่างอำเภอ โอ้ ติดธงชาติงามดี ธงชาติ
ให้เบิ่งบรรยากาศธงชาตินะคะ แสงสีเสียง แดง แดง ขาว แดง น้ำเงิน ชาติ
นี่แหละครับบรรยากาศตัวเมืองศรีสะเกษเด้อ บ่าวแอนะ แต่ว่าร้อยเอ็ดเขาประดับไฟงามร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดประดับไฟธงชาติในหอโหวต สุดยอดเลย ร้อยเอ็ด งามของเขาอยู่ เมืองร้อยเอ็ด หอโหวตสูงๆ ประดับไฟธงชาติแนมเมืองมาแต่ไกล โอ้ งามของเพิ่นนะครับ เมืองศรีเกษก็ประดับไฟอยู่ศาลากลาง ศาลากลาง ศาลากลาง นี่เวลาซื้อนี่ หม่องนี้บ่ นี่ร้านที่ว่าอันนี้ไปส่งไม่แม่น นี่ นมไอ้เต้าหู้ หน้าปั๊มมันน่ะ นี่
เบรกคักเบรกแน่
เบรกอยู่ข้างหลัง
มันก็อยู่
เอ้า คือไฟมืด
เอ้า ทางนี้คือมืด
โอ้ เขตเทศบาลนี่แต่ไฟมืด
แถวเสลภูมิครับ เพิ่นอยู่แถวเสลภูมิ
โอ้ เสลภูมิ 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 มันเยื้องไปทางไหนเนาะ เสลภูมิ เส้นไปทางยโสบ่ เสลภูมิ
เสลภูมิ
อันเสี่ยวเพิ่นให้ฟัง ผมไปทางนั่นล่ะ เออ แม่นเสลภูมิ ไปกินต้มปลา บ่เคยกิน ไปกินอยู่ร้อยเอ็ด ยโสนี่ แล้วต้มปลาใส่บักกอก กำลังเคยกิน โอ้ ต้มปลาใส่มะกอก มันก็ออกแบบส้มๆ นั่นล่ะ ต้มปลา
เออ บ่เคยกินที่บ้านเฮา
ใส่หมากอิหยัง ส้มโฮงอิหยังนั่นนะ
บ้านผ้าไหมงาม บ้านผ้าไหมงาม
แล้วก็เสลภูมิแถวร้อยเอ็ดนี่ไปรอดูเด้อ
อำเภอทุ่งเขาหลวง
อ๋อ ทุ่งเขาหลวง ทุ่งเขาหลวง
เออ ที่เฮาไปอันนี้ใกล้ๆ สิฮอดอันหลวงปู่ศิลาน่ะบ่ได้
แล้วก็แถวนั้นล่ะ ติดแถวมุกดาหาร
ติดกับมุกดาหาร
หลวงปู่ศิลา ไป ตอนนี้ก็ติดเข้าบ้านแล้วอีกประมาณ 2 กิโลครับ ไฟประดับของเมืองศรีเกษประดับสวยๆ งามคือเมืองร้อยเอ็ดครับ ร้อยเอ็ดเขาประดับสวย แล้วก็สารคามก็ประดับสวย บุรีรัมย์ เออ บุรีรัมย์ก็งาม
อำเภอธวัชบุรี
อ๋อ ธวัชบุรี
เพิ่นอยู่ธวัชบุรี
โอ้ ยูทูบเบอร์ทั้งแถวร้อยเอ็ดนี่หลาย ข้าวหอมก็อยู่โซนนั้น
ข้าวหอมกับธวัชบุรีเหรอ
เออ
น้องข้าวหอมเหรอ
น้องข้าวหอม ข้าวหอม ไปอีกสาวร้อยเกิด
อันนี้เด้ อันคุณบุญเกิดนั่นน่ะก็อยู่ร้อยเอ็ดกับ
บ่อยู่
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ อยู่แถวเขื่อนลำปาว ตอนบน ไว้อยู่ติดเขื่อน อยู่เหนือเขื่อน
นี่ผู้ใหญ่รัฐนะ รัฐภาค ฟากสี่นะ ก็ร้อยเอ็ดบ่เป็น
ตัวนี้จังตรงกลาง
เอ้า อีหยังคือเป็นแนวนี้
ตัวนี้เป็นมุมอับนะครับ เวลาขับรถต้องบีบแตรติ๊กๆนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ โดนน้ำคืนนะครับ กับน้ำซอกน้ำซอยธรรมดานะครับ ใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางแล้ว ไม่กี่นาที
14 อีก 1 นาที
อีก 1 นาทีจัง
15
โอ้ เอา
ส่ำนี้บ่ เอาส่ำนี้บ่
เอาเข้าหมู่บ้านเลย เข้าหมู่บ้านค่อยลง เป็นหมู่บ้านเอื้ออาทรศรีสะเกษ ตัวนี้ก็คือเป็น 15 พอดี เป็นสี่แยกต้องระวัง เอาถึงยัง
เหลืออีก 9
9 วิ
เหลืออีก 11 วิ
อ๋อ
เหลืออีก 6 วิ
ตอนนี้ก็ได้ถึงจุดมุ่งหมายคือของสู่หมู่บ้านนะครับนะ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็คือ ก็ขอลงได้ขอบคุณ FC ทุกท่าน ขอบคุณจากด้านดวงใจนะ ขอบคุณบ่าวแอ ขอบคุณ มีใครบ้างนะ ขอบคุณนะ ที่มาเขา
บ่าว
ชม
ธนา
บ่าวแอ บ่าวธนาพาเพลินนะครับ ผู้แต่งเพลงเก่งๆนะครับ นะครับ ไปอีกเนาะ
บ่ได้เอ่ยนาม
บ่ได้เอ่ยนาม ก็ขอบคุณครับที่มาชมนะครับ ตอนนี้ใกล้ถึงบ้านนะครับ ก็ขอยุตินะครับ ลงไลฟ์เพียงนี้ ขอบคุณหลายๆครับ